ที่สหรัฐอเมริกา FBI เป็นหน่วยงานที่มีอำนาจมาก และมากกว่าตำรวจด้วยซ้ำแต่จะเป็นอย่างไรเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นไปจับกุมตัว FBI เข้า เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นในเครื่องแบบแล้วล่ะครับงานนี้ณดินแดนแห่งเสรีภาพประเทศสหรัฐอเมริกา ที่บาร์ริมถนนแห่งหนึ่ง ชายผิวดำเสื้อแดงคนนี้ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจสงสัยว่าเขาคือผู้ต้องหาที่กระทำความผิดคดีอาชญากรรม
ผมไม่ใช่คนที่พวกคุณตามหา
ใช่เหรอ
ใช่สิ
อืม เอิ่ม
ผมแค่มาสังสรรค์กับเพื่อน
ก็ไม่รู้อะไรไปโดนใจให้ตำรวจสองนายนี้สงสัยและจะเข้ามาจับกุมเขา โดยที่พวกเขาก็ไม่รู้เลยว่าชายผิวดำสวมเสื้อแดงคนนี้แล้วจริงๆ คือสายลับ FBI
เดี๋ยวนะ นี่คุณคิดว่าผมเป็นคนร้ายงั้นเหรอ
ใช่แล้ว
พวกคุณคิดว่าผมเป็นคนร้ายเนี่ยนะ
สายเรารายงานว่าคุณน่ะใช่ ขอจับหน่อย ขอทัชหน่อยนะไปโรงพักนะคุณมีสิทธิ์ที่จะไม่พูด
นี่ผมจะต้องเข้าคุกแล้วเหรอเนี่ย
แต่ถ้าคุณพูดคำพูดของคุณจะถูกนำไปใช้ในชั้นศาล
คำพูดของคุณจะถูกนำไปใช้ในชั้นศาล
เอาล่ะลุกขึ้น ฉันไม่อยากเล่นเกมสงครามประสาทกับนาย
โอ้ยเนาะผมไม่ได้จำบทละครแม่น
ตำรวจยังคงยืนยันที่จะจับกุมตัวเขา โดยอ้างว่าเขานั้นมีหน้าตาที่ละม้ายคล้ายคลึงกับผู้ต้องหาในคดีที่พวกเขากำลังติดตามจับกุมอยู่ ในกฎหมายนั้นระบุไว้ว่าตำรวจสามารถสงสัยได้ตามสมควร เมื่อมีใครบางคนอาจกระทำความผิดหรือก่อเหตุอาชญากรรม ก่อนที่จะทำการจับกุม ซึ่งในตอนนี้ตำรวจนั้นทำเกินกว่าเหตุไปมาก เพราะตำรวจนั้นไม่มีหลักฐานอะไรเสียเลย นอกจากคำกล่าวอ้างของตำรวจที่ว่าชายผู้นี้มีหน้าตาที่ละม้ายคล้ายคลึงกันกับผู้ต้องหาในคดีอาชญากรรม
นี่มันบ้าอะไรกันวะเนี่ย ฮะ พวกคุณไม่ได้มีหมายจับผมสักหน่อยอะ
ตำรวจให้เหตุผลอย่างไม่น่าเชื่อถือที่จะจับกุมตัวเขา ซึ่งนี่ไม่ใช่การทำงานที่เป็นระบบของหน่วยงานตำรวจเอาเสียเลย
เฮ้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 พวกนายดูบัตรฉันก่อน พวกนายจับผิดคนแล้วพวก ในกระเป๋ากางเกงฉัน ดูบัตรฉันเลย ดูบัตรฉันเลย พวกนายดูบัตรฉันได้เลย เอาละและคอยดูเรื่องตลกอะไรต่อจากนี้นะ ดูซิดูซิพวกนายเห็นอะไร
เวรแล้วไงเพื่อน
บอกฉันหน่อยซินายเห็นอะไร
งานเข้าแล้วล่ะเรา
บัตรประจำตัวยืนยันว่าเขาคือ FBI อย่างเป็นทางการ และเขาไม่ใช่คนที่ตำรวจต้องการจะจับกุม
โอ้
เวรแล้วไงเพื่อน
เฮ้ยปล่อยฉันนะ
เห็นได้ชัดว่าตำรวจมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปได้อย่างชัดเจนนะครับ เพราะว่าเขาไม่กล้าที่จะสบตาหลังจากเห็นบัตรประจำตัวของ FBI
เฮ้เฮ้เฮ้นายคือหัวหน้าของพวกเขาใช่ไหม มาคุยกับฉันหน่อยสิ
ใช่ครับใช่ครับ
เหตุการณ์ทั้งหมด
มาคุยกันหน่อย
เป็นการจับกุมที่ไม่มีที่มาที่ไป สร้างความไม่พอใจอย่างมากกับคนผิวดำ เพราะว่าความผิดนี้เป็นของตำรวจเต็มๆ ถ้าหากเขาไม่ได้เป็น FBI แล้วครับ เขาคงจะถูกจับเป็นแน่นอน แต่เรื่องทั้งหมดก็จบลง และไม่มีการเอาความกันแต่อย่างใด ก่อนจะไปรับชมกันต่อ ฝากกด Subscribe และกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ และเรื่องราวต่อไปก็คือ เจ้าหน้าที่คนนี้ถูกส่งไปที่บ้านหลังหนึ่งเพื่อยึดอาวุธปืนที่ผู้ต้องหาได้มาอย่างผิดกฎหมาย แต่แทนที่เจ้าหน้าที่จะได้รับอาวุธดังกล่าว เธอกลับปฏิเสธและปิดประตูใส่หน้าของเขา ก่อนจะโทรแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่ามีผู้บุกรุกบ้านของเธอ เจ้าหน้าที่ตำรวจมายังที่เกิดเหตุด้วยความเร็วสูง และพบกับเจ้าหน้าที่รัฐที่คิดว่าเป็นผู้บุกรุก ก่อนที่จะสั่งให้เขายกมือขึ้น
เฮ้ยยกมือขึ้น ยกมือขึ้น นอนลงกับพื้น
ผมคือเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานรัฐบาลผมไม่ได้ทำอะไรผิดเดี๋ยวก่อนสิคุยกันก่อน
ชูมือขึ้นและนอนลงกับพื้น นอนลงกับพื้นเดี๋ยวนี้นะ
เจ้าหน้าที่รัฐไม่ยอมทำตามคำสั่งเพราะเชื่อว่าเขามาทำงานอย่างถูกต้อง และไม่ได้อยู่ภายใต้คำสั่งของเจ้าหน้าที่ตำรวจ แต่ในอีกแง่หนึ่งในมุมมองของตำรวจก็คิดว่าผู้ต้องหาหลายคนชอบอ้างว่าตนเป็นเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานรัฐ และไม่ยอมทำตามคำสั่งที่เจ้าหน้าที่บอก ก่อนที่เรื่องราวนี้จะบานปลายไปกันใหญ่
ยกมือขึ้น นอนลงกับพื้น
ผมคือเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานรัฐบาลผมไม่ได้ทำอะไรผิดเดี๋ยวก่อนสิคุยกันก่อน
ชูมือขึ้นและนอนลงกับพื้น นอนลงกับพื้นเดี๋ยวนี้นะ นอนลงกับพื้น บอกให้นอนลง เราไม่อยากใช้ความรุนแรง นอนลงกับพื้น
นี่มันไม่ถูกต้องแล้วแบบนี้ มันไม่ใช่แล้ว
ก็บอกว่าอย่าขัดขืนไง
นี่ เอ้ย พวกคุณทำกับเจ้าหน้าที่แบบนี้เหรอ โอ้ย
ช่วยกันเรามีกันสองคน
โอ้ยเจ็บนะเว้ย ทำกับเจ้าหน้าที่กันแบบนี้เหรอ
หยุดขัดขืนก่อน
เอาบัตรผมไปดู เอาบัตรผมไปดู ในกระเป๋ากางเกงเว้ย ในกระเป๋ากางเกงน่ะ
เฮ้ยไหนดูหน่อยสิ
ดูให้เต็มตาเลย
มีตาด้วย
โอ้พระเจ้านี่มันบ้าอะไรกันวะเนี่ย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่แน่ๆ
ในที่สุดเจ้าหน้าที่ก็ได้ดูบัตรของเขาแต่ก็ยังจับกุมเขาขึ้นไปยังรถสายตรวจอยู่ดี
เฮ้ยพวกนายฟังฉันสักแป๊บหนึ่งนะ นี่มันเป็นการเข้าใจผิดอย่างมากเลย ผมเป็นเจ้าหน้าที่รัฐจากรัฐบาลกลางอย่างถูกต้องมารับอาวุธปืน
เอาละพวกพอกันทีเรื่องเพ้อเจ้อพวกนี้เข้าไปพักสงบสติอารมณ์ก่อน
นี่ฉันคุยกับพวกบ้าอะไรอยู่วะเนี่ย พูดอะไรไปแม่งก็ไม่เชื่อกูเลย
นายหลอนแล้วเพื่อน
หลังจากเหตุการณ์นี้เจ้าหน้าที่รัฐได้ทำการฟ้องร้องกรมตำรวจว่าใช้กำลังเกินมากกว่าเหตุและจับกุมเขาอย่างผิดกฎหมาย เหตุการณ์นี้ถ้าเรามาวิเคราะห์กันดีๆก็จะพบว่ามีผู้ผิดด้วยกันอยู่ทั้งสองฝั่ง ในฝั่งของเจ้าหน้าที่รัฐเองเขาพยายามขัดขืนคำสั่งของเจ้าหน้าที่ตำรวจตั้งแต่แรกที่ขอให้เขานอนลงกับพื้นเรื่องราวจะไม่บานปลายมาถึงขั้นนี้ถ้าเขายอมทำตามคำสั่งของเจ้าหน้าที่ตำรวจ แต่ในทางกลับกันเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็ผิดเช่นเดียวกัน ที่ไม่ยอมพูดคุยกับผู้ก่อเหตุตั้งแต่แรกมาถึงก็ชักปืนขึ้นจ่อใส่เจ้าหน้าที่รัฐ แล้วก็ทำการสั่งให้เขานอนลงกับพื้นทั้งๆที่เมื่อเราดูจากคลิปก็จะพบว่าเจ้าหน้าที่รัฐนั้นไม่ได้ดูมีพิษมีภัยเลยแม้แต่น้อยเจ้าหน้าที่ตำรวจกลับทำกับเขาเหมือนเขาเป็นอาชญากรรม และจากในคลิปก็จะเห็นว่าเจ้าหน้าที่รัฐขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นดูบัตรประจำตัวของเขาหลายต่อหลายครั้ง แต่ตำรวจเลือกที่จะปฏิเสธและไม่สนใจ เรื่องราวทั้งหมดจึงบานปลายและใหญ่โตขนาดนี้ หากคุณผู้ชมชอบคลิปแนวเล่าเรื่องแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ และจะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ แนวนี้อีกเช่นเคยครับ สวัสดีครับ